งานจะ GBWC สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมที่จัดขึ้นที่สยามพารากอนเนาะนะครับวันนี้ก็คือจะพาทุกคนมาดูนะครับงานประกวดนะครับของคนไทยนะครับของเรานะครับจะเป็นยังไงตอนนี้ผมก็มาถึงแล้วนะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของการส่งงานประกวดเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับของงานส่งประกวดของคนไทยเรานี่เองนะฮะโอ้ตรงนี้ก็เป็นงานโชว์นะครับทุกคนนะอย่างตรงนี้ที่น่าสนใจมากเลยตรงนี้ก็คือจะเป็น อาร์ จี Build Strike Gundam นะครับผมเป็นตัว Full Package เนาะทำแบบว่าขาหลุดเนาะนะครับหลังจากต่อสู้มาก็ทำเป็นขาหลุดนี่อันนี้นะครับ เอ็ม จี Barbatos เอ็ม จี Sengoku Red Flame นะครับเท่มากโอ้วันนี้เท่ Double O สีขาวนะฮะเป็นแบบ เอช จี หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับผม Double O Riser นะฮะเหมือนกับกำลังอยู่บนเมฆอะทุกคนนะบินขึ้นมาอยู่บนเมฆเนาะวันนี้น่ารักมากอันนี้เป็น เอช จี นะครับผม เพตตี้เพตตี้กายนะครับอุ้ยมีศาลปู่ชาด้วย <laughs> ศาลปู่ชาน่ารักมากข้างในก็จะมีแบบว่าเป็นชานะครับเป็นเป็นซาคุชาอยู่ข้างในเนาะไม่รู้ว่ากล้องเห็นหรือเปล่านะนะฮะแต่ว่าน่ารักมากเป็นแบบว่าน้องหมีเนาะกำลังทำนาใช้ใช้ชีวิตแบบพอเพียงเนาะว้าว เอ็ม จี เอ็น ที วัน นะครับทุกคนแล้วก็ เอช จี โดไดกะนะครับนี่น่ารักมากเป็นยานเนาะเป็นยานอันนี้เหมือนกับว่าเขากำลังแบบเอ่อกำลังเหมือนกับว่ายังไงอะขับตามยานมานะผมก็ไม่เข้าใจคอนเซปต์เหมือนกันนะแต่ว่างานแบบงานชิ้นใหญ่มากนะงานละเอียดโหอันนี้ง่ายมากนี่เลย อาร์ จี อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปดสอง ทุกคนอันนี้เป็น อาร์ จี อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปดสอง นะทุกคนเนาะเป็นตอนที่แบบว่า Final Shoot เนาะ Freedom สองจุดศูนย์ วิสีแบบว่าพอเป็นสีดำแล้วมันดูแบบดูเท่ขึ้นแบบเป็นกองเลยเนาะไนติงเกลโหไนติงเกลตัวใหญ่มากทุกคนว้าว Star Burning โอ้โหมีเอฟเฟกต์ด้วยทุกคนมีเศษใบไม้ด้วยนะทุกคนนะเป็นแบบเอฟเฟกต์แล้วก็คล้ายๆกับผ้าคลุมสีเขียวเนาะเออเท่อะโอ้โห เอ็ม จี คูเบเล่นะอันนี้ก็คือเขาทำเป็นโทนสีแดงนะครับผมทำเป็นโทนสีแดงแบบสวยๆสะอาดสะอาดนะครับว้าวโอ้ข้างหลังนี่แบบว่า detail ดีมากตัวเครื่องตัวไอพ่นอะไรเงี้ยทุกคนโอ้ คิวเบเล่ นี่ทุกคนครับ เอ็ม จี เกลกุ๊กมีการทำ weathering แบบว่าเป็นลายสนิมด้วยเนาะ แต่ว่าลายสนิมแบบ เออเขาเรียกอะไรอะลายสนิมคราบน้ำอะไรเงี้ยทุกคนเนาะ โอ้ว่าโอเคนะทุกคนเหมือนกับว่าเป็น mobile suit ที่แบบ เก็บมานานแล้วก็เหมือนกับยังไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยฮะ แต่ผมคิดว่าถ้าถ้าเพิ่ม weathering ตรงแบบช่วงขาหน่อยก็จะดีเนาะ เนี่ยตรงปลายเท้าอะไรเงี้ยทุกคน แต่รวมๆแล้วก็ถือว่าสวยดีฮะ เกลกุ๊ก ฮายากุชิกิ ของชาทุกคนคือแบบวันนี้คือก็ทำแบบแบบ ทำแบบสะอาดสะอาดมากเลยนะไม่ค่อยได้มี weathering อะไร ก็คงแบบว่าเหมือนกับกำลังเพิ่งออกมาต่อสู้ใหม่ๆอะไรเงี้ยทุกคนเนาะ โอ้สวยเนาะ ฮายากุชิกิ สไตล์ฟรีดอมก็มีนะสไตล์ฟรีดอม เอ็ม จี Wing เฟไนส์ โอ้ อันนี้แบบว่าอลังการมากทุกคนดูหรูหรามากเลยอันนี้เป็นซีก๊อกชานะครับผมติดกากเพชรทั่วทั้งตัวเลยนะฮะผู้สวย แนว ซีก๊อกติดกากเพชร อันนี้ก็ติดกากเพชรเช่นเดียวกันนะทุกคนนะ โอ้อันนี้เป็นไฮนิว Gundam เนาะเวอร์ก้า โอ้โห เป็นแบบว่าเป็นกากเพชรสีม่วงนะทุกคนเนาะ โอ้เท่อะ นี่ถ้ามองเผินๆนี่ก็เป็นไซโคเฟรมเนาะไซโคเฟรมสีม่วงนี่คงจะเท่มากเลย โอ้โหอันนี้อลังการมาก ไนติงเกลอีกแล้วแต่ว่าทำเป็นสีแบบ weathering แล้วก็ทำเป็นแบบว่า realistic นะทุกคนนะดูดิ มีท่อด้วยนะมีท่อแบบเป็นมือแบบ เป็นเป็นมือเป็นมือเกี่ยวด้วยเนาะ โอ้ไนติงเกล อันนี้ดูแบบว่าไม่ค่อยมีส่วนที่เป็นโครเมียมสักเท่าไหร่มันดูเป็นเหล็กดูเป็นอะไรเนาะ weathering เขาหนามากอะทุกคนดูดิ <laughs> เคลือบมาหนามากเลย โอ้โหอันนี้แบบว่าทำแบบทำเก่าจริงส่วนในพวกแบบว่าพวกท่อพลังงานอะไรเนี่ยเขาใช้เป็นเชือกนะทุกคนเนาะ เออก็เข้าใจทำดีเนาะ ว้าว ไนติงเกล โอ้โหอันนี้คือแบบทำมาแบบ ว้าทุกคนอันนี้คือทำแบบเป็น เอ็ม จี นะฮะ Origin โอ้โหเป็นแบบว่า มีเลือดด้วยเนาะ มีเลือดเหมือนกับว่าเป็นเลือดของคนขับออกมาจากตัว mobile suit ด้วยเนาะ นะครับแล้วก็เป็นแบบว่าบางจุดของขาเนี่ยก็จะมีแบบรอยซ่อมแซมรอยอะไรอย่างเงี้ยทุกคน โอ้โหดูเถื่อนดีอะ ดูเถื่อนมาก แต่ว่าผมไม่ชอบสีดาบแค่นั้นเอง ดาบมันแป๊ดไปดาบดาบมันแบบมันแป๊ดจริงๆอะ <laughs> แต่ส่วนอื่นผมชอบนะการทำ weathering เขานะเป็นสนิมเป็นขี้โคลนแล้วก็มีรอยเลือดอะไรเงี้ยทุกคนเนาะ อุ้ยตัวโล่นี่ก็แบบว่ามีผ่านสมรภูมิมาด้วยเนาะ ตัวโล่ รอยกระสุนรอยแบบโครงเหล็กอะไรเงี้ยทุกคนข้างในน่าจะเป็นแบบเหมือนเป็นลวดดัดนะอยู่ตรงโครงพอดีเลย อ้อดูเถื่อนดี อันนี้ก็เป็นซาคุแดงนะทุกคนนะแต่ว่าที่แปลกก็คือมีติด funnel ของนิว Gundam มาด้วยเนาะ เออเป็นการดีไซน์ที่แบบว่า เป็นการรวมกันได้ดีเหมือนกันนะทุกคนนะ เออถ้าซาคุมี funnel นี่ก็แบบโหยคงคงเท่น่าดูเลย หัวนี้ทุกคนอันนี้ดูแบบการทำ weathering เขาแบบ ว้าวโคตรสนิมเอาเอาพี่นี่คือโคตรของโคตรสนิมเลยอ่ะทุกคนเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด นะทุกคนนะ ต่อสู้กับ อืม ซาซาบิหรือกรุ๊ปหรือ ซาคุอะไรผมไม่ไม่มั่นใจนะแต่ว่าขวานใหญ่มาก มีซีก๊อกด้วยเนาะมีก๊อกอยู่ข้างล่างด้วย อ๋อแล้วข้างล่างเขาก็มีเหมือนกับเป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด นะกำลังแบกฐานอยู่ข้างบนเนาะ เออ อันนี้ก็แบบว่าโคตรสนิมเหมือนกันนะ <laughs> โอ้โหอันนี้โคตรจะอลังการเลยทุกคนอันนี้เหมือนกับเป็น โชกุนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะอันนี้เป็น พี จี Red Flame นะทุกคน คือ modify เป็นเหมือนกับไดโชกุนนะ อ๋อมีหน้าอสูรด้วยมีดาบดูดาบดิ แล้วข้างล่างก็มีแบบมีลูกกระจอกด้วยนะกำลังตีเหล็ก เออน่ารักอ่ะผมชอบไอ้ตัวเหลืองๆมากเลย มันดูแบบน่ารักดีนะเขียวๆตาเขียวๆเหลืองๆ โอ้วันนี้แบบว่ามีมาพร้อมประวัติเลยนะครับเป็นไก่เหลืองหางขาวนะครับเป็นไก่ชน พระนเรศวรนะฮะ อันนี้ก็เป็นวิงกันดั้มเซโร่นะครับ ทำแบบว่าเป็นไก่เลยนะแทนที่จะเป็นนก อันนี้เขา modify มาเป็นไก่ โอ้ ดูดูดูปีกกันทุกคนในการให้สีลงสีเนาะเป็นเหมือนกับไก่ชนเลยอะ หัวแดงนะทุกคน มันน่าจะมีหงอนขึ้นมาอีกหน่อยนะ อ๋อแต่ว่าตัวขานี่คือเขาจะทำเป็นสีทองนะ ขาสีทอง โอ้ ตัวนี้ผมว่าเขาน่าจะทำมาขิง น่าจะทำมาขิงรางวัลงานนี้นะทุกคนนะเป็น เอส ดี เอ็กซ์ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด Hello Kitty นะทุกคน ทำมาแบบว่าเป็นถ้วยรางวัลเลยเนาะถ้วยรางวัลก็จะหน้าตาคล้ายๆอย่างนี้แหละนะทุกคนนะแต่ว่าจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด เป็นตัวเป็นตัวปู่เลยนะทุกคน รอ อันนี้คือ กันดั้มคุงยังอยู่ในแผงอยู่เลย โอ้ทุกคน ไฮก๊อกไฮก๊อก นี่ก็คือถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบเหมือนกันนะ ตัวไฮก๊อกตัวเนี้ย เออผมชอบเหมือนกันนะถ้ามีโอกาสนะผมจะหาซื้อมาเก็บ โอ้โหนี่เลยนะทุกคนนะ อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปด ปูอันนี้เป็นตอนไหนเนี่ย The Last Hope นะครับมีชื่อผลงานด้วยนะว่าเขียนว่า The Last Hope Sera Rescue Mission นะฮะ อ่า นี่เลยนะทุกคนนะมีม้าม้าอยู่ข้างหลังด้วยเนาะ White Base โอ้แต่ว่ารายรายละเอียดคือข้างในการทำ weathering เขานะทุกคนนะ นี่จะเห็นอามูโร่นั่งอยู่ข้างในด้วย <laughs> เออเห็นอามูโร่นั่งอยู่ข้างในด้วยนะทุกคนนะ ว้าวแล้วก็เหมือนกับเป็นใครนะผมจำไม่ได้นะที่อยู่บนมือเนี่ย หรือว่าเป็นการช่วยเซล่านะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะเป็นภารกิจช่วยเซล่า เออ อันนี้คือซินันจูนะทุกคนนะซินันจูแต่ว่าที่เด่นโดดเด่นกว่าซินันจูเลยคือมังกรนะทุกคน ที่ผมเห็นเนี่ยคือความเด่นของมังกรนี้ไม่รู้ว่าเหมือนกับเหมือนกับดราก้อนบอลหรือเปล่าเนาะ มังกรดราก้อนบอลเนี่ย โหแต่ดูหางอะทุกคนหางนี่คือแบบว่ามาจาก เอ่อตัวอาวุธเนาะแล้วเขาก็โมมาเป็นหางอะไรเงี้ยทุกคน การทำ weathering ก็คือเป็นแบบ metal นะทุกคน ว้าวแต่ซินันจูเท่มากเหมือนจอมยุทธอะ เออเป็นจอมยุทธใส่ชุดขาวๆมีลายมังกรเนี่ยเนาะมีรอยสักอะไรเงี้ยโหเท่มากเลยนะกำลังทะลุออกมาจากแบบกำแพงพระราชวัง โอ้ โคตรสวย ผมว่าตัวเนี้ยก็คือคอนเซปต์กำลังดีนะทั้งเรื่องการลงสีการจัดท่าทางคอนเซปต์ของงานนะผมว่าโอเคเลยนะตัวเนี้ย จอมยุทธอ่าเพลงดาบป่ามังกรแล้วกันนะผมตั้งชื่อให้ ไงล่ะ เฮ้ยอันนี้แนวอันนี้แนว เดวินกันดั้มก็มาครับทุกคนเดวินกันดั้มนี่เท่ทุกคน อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบเก้า นะครับจากกันดั้มศูนย์แปดเนาะ โอ้อันนี้คือทำเป็นพาโนรามาที่แบบว่าดูมี story ดีนะทุกคนนะผมชอบอะไรที่มันแบบว่าทำแล้วมันมี story อ่าคอนเซปต์มองง่ายๆอย่างเงี้ยทุกคนผมชอบ นะครับผมเพราะว่ามันหนึ่งคือคนเรามันเห็นปุ๊บมันรู้เลยไงฮะว่ามันคืออะไรนะฮะเขากำลังทำอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็คือมีการทำ weathering ด้วยเนาะเหมือนกับผ่านสมรภูมิมีรอยขีดรอยสนิมอะไรเงี้ย นะฮะกำลัง ตั้งอ่าเหมือนกับว่าซุ่มยิงอยู่นะครับ เท่มาก เท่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 ใช้ได้ ว้าวมาก วันนี้แนว อันนี้แนว อันนี้ก็คือรวมพลปูทั้งหลายนะครับ ก็จะมีเจ้าซีก๊อกนะครับ แล้วก็ อีจิสอยู่ข้างบนนะครับ เป็นเหมือนกับว่าเป็นตัวคีบเนาะ อันนี้คือรวมพลแบบตู้คีบปูทั้งหลาย มีนี่มีมีการ์ตูนอัสรันด้วยอ๋อ อันนี้ก็นี่ที่เตะตาแล้วพลาดไม่ได้นะทุกคนอันนี้เป็น mega size ยูนิคอร์นนะครับ ผมทำเป็นแบบว่า คล้ายๆ Turn A เนาะมีเขี้ยวมีเขี้ยวข้างล่างเนาะทุกคน เออ นี่อ่ะนี่นี่เองนี่ Turn A อยู่นี่ อันนี้น่าจะเป็นแบบร่างอัปเกรดของ Turn A <laughs> เออ มีโลโก้ Turn A อยู่ด้วยนะ อยู่ข้างๆไหลไหลข้างข้างซ้ายเนาะ โอ้ สวยมากนะทุกคน โอ้ดูนี่ผมชอบตรงนี้มากเลย ดูตรงอาวุธนะทุกคนเป็นโล่เนาะแล้วก็มีแบบมีเพชรมีอะไร นี่ Turn A อยู่นี่ทุกคน Turn A กำลังทำอะไรอ่ะ เหมือนควบคุมอะไรอยู่สักอย่างหนึ่งนะทุกคนนะ ว้าว สวยมาก อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น Strike Freedom นะครับ เอ็ม จี เนาะกำลังแบบนั่งพักนั่งอะไรเงี้ยทุกคนนะ เออ อันนี้ไม่ค่อยมี weathering อะไรเท่าไหร่นะ แต่ว่าดีตรงที่ว่ามีพาโนรามาเข้ามาเนาะ เออ โอ้ ทุกคนอันนี้แบบว่า สุดยอด อันนี้คือสุดยอด ซาคุสองนะครับผม เอ็ม จี ซาคุคือแบบว่าทำเป็นซาคุสีขาว กำลังยิงเอ่อบาซูก้าอยู่เนาะ นะฮะ คือแบบท่าทางดีมาก story ก็ดูแบบดูดูมีแบบ ดูมองง่ายดีนะทุกคนนะ แต่ว่าอันเนี้ยคือผมคิดว่าอันนี้คือเขาเน้นเข้าร่วมแน่นอน <laughs> โกโก้ซีเดสตินีนะทุกคนนะ อันนี้ก็คือเขาทำเป็นแบบว่าตัว Destiny Gundam เนาะแล้วก็ทำเป็นแบบ เอ่อเม็ดโกโก้ฮะ ต่อแขนต่อขาออกมา โอ้ อันนี้คือแบบว่า เอาฮาแน่นอนในงานนี้ <laughs> เอาฮา เออเฟี้ยวอ่ะ คิดได้ไง คิดได้ไงครับคนทำ Double Zeta Gundam ทุกคน Double Zeta นี่ก็จะเป็นแบบเป็น full armor แล้วก็ เป็น full armor ของยูนิคอร์นนะทุกคนนะ ข้างหลังคือแบบว่าเป็นของเวอร์คานะครับ เป็น full armor เวอร์คาแต่ว่าข้างหน้าเนี่ยเป็น Double Zeta Gundam นะฮะ แล้วก็จะมีแบบว่าอยู่ใน base เนาะอยู่ในฐาน แล้วก็จะมีแบบว่ามี core fighter อยู่ด้วยเนาะ เออ คอย support อะไรเงี้ยทุกคน ถือว่าโอเคนะ เฟี้ยวมาก เฟี้ยวมาก เฮ้ย เฮ้ย อันนี้คือซาคุสองเนาะเล่นกับแมวเหมียวทุกคนแต่ว่าถ้าเทียบกับไซส์แล้วคือแมวตัวใหญ่มาก เออเท่ เออแต่ถ้าถามว่ามันเท่ไหมเท่นะทุกคนนะเพราะว่าดูแบบมีแบบผ่านสงครามสมรภูมิ weathering แบบหนักๆเลยอันนี้จัดหนักเลยดูปืนนี่ทุกคนมีการพังปืนด้วยนะ โอ้เท่มากอันนี้ ซาคุเล่นกับแมวเหมียวแต่แมวตัวใหญ่มากนะถ้าจะดูเป็นสเกลแล้วแต่ถ้าเกิดไม่ตัวใหญ่ขนาดนี้เราก็มองไม่ออกนะว่าเป็นซาคุที่กำลังเล่นกับแมวเนาะ เออ อักกายลอตเตอรี่ทุกคน อักกายลอตเตอรี่ลอตมีชื่อผลงานนี้ว่าลอตโต้กายอะทุกคน ลอตโต้กายนะฮะเพราะว่าข้างล่างนี้จะเป็นลอตเตอรี่นะครับที่ถูก ที่แบบว่าอืไม่อยากจะพูดเลยเพราะวันนี้เป็นวันหวยออกพอดีนะทุกคนนะ อ๋อ วันนี้คือแบบว่าอันนี้แน่นอนนะต้องถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับมีเลขเขียนด้วยนะเขียนว่าเก้าห้าหนึ่งห้าหนึ่งห้านะทุกคนนะลองไปลุ้นในงวดหน้านะทุกคน ฮู้ มีชื่อผลงานเลย ลอตโต้กายนะทุกคน เออดูแบบคอนเซปต์โอเคอะมองง่ายดี ทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ Hobby Exhibition แล้วนะฮะผมเป็นงานบันได ที่เอาสินค้าบันไดทุกอย่างมาขายอยู่ที่นี่เนาะ ตรงนี้มี อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดสิบแปด ด้วย โอ้โหความโดดเด่นของงานนี้ก็คือ Strike Freedom นะ โอ้ขนาดแบบ โอ้ตัวใหญ่มากทุกคนนะไม่อยู่หน้างานเลยเนาะ ดู detail เด็กทุกคนดู detail ส่วนบริเวณตรงนี้นะทุกคนนะจะมีแบบว่างานที่ประกอบเสร็จแล้วนะมาโชว์ให้ด้วยนะสำหรับใครที่แบบว่ากำลังดูหาดูกันดั้มแล้วแบบว่า อยากหาแบบที่ตัวเองชอบแบบ real ๆแบบต่อเสร็จแล้วเนี่ยมาดูตรงนี้ได้เลยเนาะ Destroy Gundam นะ นี่เป็นขนาดหนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะทุกคนนะขนาดเท่ากับสองเท่าของกันดั้มขนาด เอช จี เลยนะทุกคนนะ อลังการมากก็ตรงที่แบบว่ามีตัว บีมนะครับผมบีมเต็มเลยนะเป็นตัวแผงนะทุกคนแผง แกะออกมา อันนั้นเป็นสีเหรอสีสีใช่ไหม นะครับอันนี้เป็นช่องกันพา limited นะครับทุกคนส่วนใหญ่อันนี้จะเป็น part ใสหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็น Justice Double Zeta Sazabi นะฮะส่วนใหญ่เป็น part ใสหมดเลย นี่เลยทุกคนที่กำลังจะเป็นกระแสอยู่ตอนนี้ก็คือ รานะครับผมรา ราจากเรื่องยูกิโอนะทุกคนนะอันนี้เป็นสีทองแบบสีเงามาก โอ้ ตอนแรกผมนึกว่าจะน่าจะตัวลาเนี่ยจะเป็นสีทองแบบด้านๆนะแต่พอมามองของจริงแล้วทุกคนนะเป็นสีแบบเงาๆนะสีทอง เออแต่ว่ามันติดตรงอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตรงลายปีกอะทุกคนลายปีกน่าจะมีแบบมีรอยพลาสติกฉีดอยู่เนาะ นะครับรอยปีกนะครับยัง detail ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทุกคนเนาะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมตัวตัวสีเหลืองอะถ้าทุกคนเห็นตรงวงแหวนนะมันจะมีแบบว่ารอยฉีดพลาสติกอยู่นะ อืมตรงนี้ต้องระวังนะทุกคนนะ ตรงปีกเนี่ยตรงเนี้ยมันแตกง่ายนะทุกคน
เหมือนตัวด้านหน้านะคะชอบตัวด้านหน้า
เห็นหลายคนบอกว่าเคยประกอบแล้วก็แตกไปแล้วนะ
โซนของ Exhibition
ไอ้นี่อะไรแบ็ค
อืม
ชอบตัวนี้อ่ะ
มันลงฟิวชั่นกันตัวไหนนะ
ชอบสีตัวใหญ่ๆสามเมตรสามเมตรสูงสูงห้าเมตรนะคะตัวด้านหน้าป้ายสยามเซ็นเตอร์จะเป็นตัวนี้ค่ะตัวสองค่ะของกันดั้มบาบารอสเอ็มจีนะคะตัวของ
ทุกคนนี่ผมเจอเอช จี Dragona เลยเนาะ
เรืองแสงเชื่อว่าเรืองแสงเลยมีความรู้ค่ะจัดมานะคะ
ว้าวอันนี้ สำหรับกล่องนี้นะครับราคาแค่เจ็ดร้อยหกสิบบาทเอง
ตัวของครบรอบ ยี่สิบ ปีกันดั้มซีสามตัวในหนึ่งกล่องอยู่ที่
เออเจอกันได้ที่งานเนาะแล้วก็จะมีดาโกน่าเซตหนึ่งด้วยเนาะ
สี่พันบาทเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทค่ะหมายเลข สิบเอ็ด นะคะวันนี้บูคา Dark Version
ว้าว
ทุกๆรายการ ไอ เจ็ดแปดสองพระเอกของเราก็ส่งเอาเรียบร้อืยเลยด้านหน้านะคะ
อ ม อาร์จี ไอ เจ็ดแปดสองจุดศูนย์
แดดร้อนมาหลบกันได้ค่ะมาหลบกันพักของนิทรรศการ History of Gundam กันด้วยส่วนตอนนี้
ว้าว โอ้ย อันนี้ราคาเท่าไหร่เอ่ยในงาน
เซ็นเตอร์ได้รับ
ไม่รู้เท่าไหร่นะทุกคนนะแต่ว่าผมคงเลือกเป็นกล่องนี้นะครับทุกคน
ฟอร์มตรี
ว่าเดี๋ยวขอติดมือนะครับเป็นกล่องนี้แล้วกันนะฮะ
อย่าลืมก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เรียกว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้ของกันดั้มแต่ถ้าทุกคนชื่นชอบวันพีซค่ะหรือว่าจะเป็นทางตัวการ์ตูนอื่นๆคาเมนไร
เจลกุ๊กเจเกอร์ โหนี่สวย สอยนี่ด้วย นี่ อาร์ จี ซี ก๊อกนะทุกคนนะ ของชา โอ้น่าเล่นมากอันนี้น่าเล่นบอกเลยเลย อาร์ จี ซี ก๊อกแล้วก็มีอะไรกัน อืมอยากได้ จีองจริงๆเลย สรุปแล้วของที่ผมได้มานั่นก็คือตัว อาร์ เอ็กซ์ เจ็ดแปดสอง เวอร์ สองจุดศูนย์ นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปต่อไปนะครับประกอบตัวนี้แล้วก็ทำสีนะครับผมแต่ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่เป็นคนที่ไม่ได้ทำสีเก่งกาจอะไรเลยเป็นคนแบบบ้านๆพื้นๆนะครับเพิ่งเป็นมือใหม่เริ่มต้นในการเล่นกันพานะครับผม ก็ตัวนี้นะครับจะเป็นคลิปถัดไปนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่ผมได้มาจากตัวงานนั่นก็คือเป็น ซีก๊อกชาอัสนาเบิลนะครับผมอันนี้มืดไปหน่อยนะฮะ ก็ตัวนี้นะครับผมได้มาราคาในราคา แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าจำไม่ผิดเนาะแปดร้อยห้าสิบบาทส่วน Gundam ผมได้มาราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะประมาณนี้ นะครับ อ่ารวมๆกันแล้วก็ประมาณเกือบ สองพัน หน่อยๆนะครับผมแต่ถามว่าสองตัวนี้ผมชอบตัวไหนมากที่สุดนะฮะ ผม ไม่ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมชอบตัวไหน <laughs> แต่ผมเอาเป็นว่าผมเป็นคนที่ชอบฝั่งตัวร้ายมากกว่านะฮะมันดูแบบดูเถื่อนดูดิบดีนะครับผมยังไงเดี๋ยวสองตัวนี้เดี๋ยวผมจะประกอบโชว์เป็นคลิปถัดไปแล้วกันนะครับผม อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ